ครับ สวัสดีพี่น้องตอนเย็นๆครับผมวันนี้นะ ชาติชายพาลุยครับผม นะ ยกทรัพย์เพื่อการเกษตรนะครับผม ทำไปปลูกอ้อยครับ วิ่งทั้งวันครับวันนี้เนาะ พอดีจะเลิกงานนะครับผมเลยได้มาถ่ายทำ พอดีเพื่อนร่วมงานที่วิ่งด้วยกันไม่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่า ไม่มีเวลาถ่ายครับผม ครับทั้งวันเลยครับ นี่ก็ ผมไปบ่อนในป่ากล้วยครับเดี๋ยวบางทีอาจจะไปถึงบ่อนทีแล้วจะถ่ายดูดีเนาะเพราะว่า ไก่เซ็ตครับผมบ่อนทีเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามครับผมช่องชายพาลุยนะครับ นี่ก็จะเลิกงานครับผมเที่ยวนี้ไปเที่ยวแล้วกันจะเลิกงานแล้วเนาะ โอเคครับ มาละทีมงานเราหนึ่งคันครับผม เที่ยวนี้ก็จะเลิกแล้วครับผมเนาะเดี๋ยวออกไปทำงานครับ จอดแล้ว โดไม่กล้าครับผม ใส่ละ ครับผม น่าจะเสร็จแล้วครับผมนี่เนาะ แล้วไม้คันหนึ่งก็น่าจะพอดีเลย กับกี่เทครับผม ทำทางอ้อมรีสอร์ทครับ นะ ทางอ้อมรีสอร์ท เป็นรีสอร์ทครับผม รีสอร์ทกลางทุ่งครับนะ ทางครับ สวนกล้วยเนาะ พี่น้อง อันนั้นเป็นมิ่งนาครับทำนาปังเนาะ เรามาอีกคันหนึ่งครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นำไปชมพี่น้องนำพี่น้อง FC ไปชมบ่อนใหม่เนาะว่าน่าจะได้ไปถมใส่คานบ้านครับเนาะ สำหรับไปถมทางก็เสร็จภารกิจครับผมเนาะ
ไปคนครับผม
ครับคันสุดท้ายครับผม
เดินหน้าขึ้นไปแล้วก็แทงซ้ายมา ถอยแทงซ้ายมา มันเบียดฝั่งขวาบน พอ พอ แทงซ้ายมาทีนี้ ถอยแทงซ้ายมาหาผมนี่ ขึ้นหรอ สวย เข้าไป พอ ตามเดิม